สวัสดีครับนะครับกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง Crypto Technical นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ อาจจะเป็นวันศุกร์ที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับสำหรับแผนการเทรดกาล่าในวันนี้นะครับเราก็จะมาตามต่อนะครับ ในส่วนของคนที่เล่น spot นะครับท่านนักลงทุนที่เล่น spot แล้วนะครับต้องการที่จะ เล่นแบบนักลงทุนจริงๆก็คือถือยาวนะครับผม ก็ยังคงต้องรอจังหวะ นะครับณณตอนนี้ นะครับเพราะว่า ตอนนี้เนี่ยครับก็ ยังไม่ได้ถ้าในกราฟกราฟรายวันเนี่ยนะครับก็ยังไม่ได้เกิดสัญญาณการ กลับตัวใดๆนะครับนะฮะ ยังคงจะต้อง รออีกสักระยะหนึ่ง นะครับแต่ ก็มีจุดที่ยังไงดีล่ะครับ มีจุดที่ทำให้ต้องต้องคิดต่อว่า โซน โซนที่น่าเข้าเนี่ยนะครับก็จะอยู่ในโซนที่ราคาเนี่ยอยู่ในโซนช่วงที่ หกบาทนะครับผมตั้งแต่หกบาท หกจุดศูนย์หก นะครับ จนถึง เจ็ดบาทจุดหนึ่งสองนะครับ เจ็ดบาทสิบสองนะครับหรือจะเป็นในช่วงนี้ก็ได้นะครับในช่วงตั้งแต่เจ็ดบาทห้าสิบแปดนะครับเจ็ดบาทสามสิบสองแต่ว่าก็ยังคงต้องรออีกสักระยะหนึ่งนะครับผม นะครับในช่วงนี้เพราะว่า ในช่วงตั้งแต่ เนี่ยเจ็ดบาทห้าสิบกว่าเจ็ดบาทหกสิบกว่าเนี่ยนะครับจนถึง เจ็ดบาทสามสิบสอง เจ็ดบาทสิบเนี่ยมันเป็นช่วงราคาที่ น่าสนใจอยู่เหมือนกันนะครับ ก็ ถ้า ถ้าซื้อเนี่ยนะครับแน่นอนว่าถ้าถ้าถ้าท่านเข้าซื้อรอเข้าซื้อในราคาช่วงนี้หรือท่านซื้อ อดรนทนไม่ไหวท่านท่านซื้อเลยเนี่ยท่านต้องอดทนรอ นะครับท่านอดทนรอ ซึ่งนะครับก็ไม่รู้ว่าจะต้อง เอ่อใช้เวลาอีกสักนานแค่ไหนนะครับครึ่งปีนะครับหรือหนึ่งปีนะครับเพราะว่า ถ้าท่านถ้าท่านซื้อเนี่ยนะครับ ท่านก็ต้องรอตาม ตามทฤษฎีกราฟ Elliott Wave ที่ผมได้ได้ได้ให้แนวทางไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะครับนะครับ ก็คือคนที่ เป็นนักลงทุนจริงๆนะครับคือต้องมั่นมั่นใจกับกับอะไรอะ กับกับเหรียญตัวนี้โดยมีหลักยึดที่ว่าเออเหรียญตัวนี้มันมี มันมีโปรเจกต์มันมีโครงการมันมีอะไรหลายๆอย่างที่เอ่อ น่าที่จะเข้าไปลง นะครับน่าที่จะเข้าไปถึงแล้วก็ เอ่อ เพื่อที่จะหวัง ว่า ตัวนี้มันคืออนาคตแหละครับว่า สามารถที่จะ สร้างผลประโยชน์ตอบแทนอะไรกลับมาให้มัน งอกเงยขึ้นมาได้ครับน่าจะเป็นส่วน ครับ มันมันไม่มีภาพไหนละที่ ที่จะถือ <laughs> นอกจากภาพนี้เลยจริงๆครับผมนะครับ ก็ ส่วนส่วนคนที่ เล่นสั้นนะครับ นะครับเล่นสั้น กาล่าในวันนี้นะครับ นะฮะก็ จะเห็นได้ว่าไอตัวโมเมนตัมกราฟ day เนี่ยนะครับมันมีการ คือภาพรวมมันมันยังคงมันยังคงลงอยู่แต่ว่านะครับมันมีการสวิงดีดขึ้นมานั่นหมายความว่าตลาดในวันนี้ นะครับมันจะช่วงณช่วงนี้นะครับมันจะค่อนข้าง sideway นะครับมันจะค่อนข้าง sideway นิดนึงนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ <coughs> กาล่า นะครับ USDT นะครับสำหรับคนที่เล่นเล่นสั้นเนี่ยก็เล่นอยู่ในกรอบ sideway นะครับ นะครับ เมื่อวันก่อนนะครับเราวิเคราะห์ว่า ตลาดเนี่ยนะครับน่าจะมี <coughs> นะภาพภาพของเมื่อวานเนี่ยนะครับตลาดเนี่ยนะครับน่าจะอยู่มันขึ้นขึ้นมาอยู่ในโซนนะครับโซนเนี่ยจะยาวประมาณนี้นะครับ นะครับ โซนเนี่ยนะครับ ขึ้นจะน่าจะขึ้นมาอยู่ในโซนแล้วก็มีการที่จะ สวิงตัว กลับลงมานะครับตามโมเมนตัมกราฟ day ที่เป็น ขาลงอยู่นะครับผมนะฮะแต่ทีนี้เนี่ยมันก็ สวิงได้เพียงแค่ช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับลงมาในในระยะเวลาหนึ่งแล้วก็ กลับเข้าไปในโซนใหม่ นะครับ ก็เป็นจุดที่จะต้องท่านจะต้องคิดแล้วแหละว่าเอ๊ะมัน เออตกลงเนี่ยนะครับ เอ่อคนที่เล่นคนที่เล่น short เนี่ยนะครับ นะถ้าถ้าเล่น short ในโซนนะครับ นะครับ ก็ ต้อง คือถ้าท่านปิดตรงนี้ได้เนี่ยโอเคนะครับแต่ถ้าเกิดมันมันสวิงขึ้นไปเนี่ยก็ต้องเป็นจังหวะที่รอเฝ้าดูแล้วว่าตกลงเนี่ย มันจะมีทิศทางไหนกันแน่อย่างที่ผมบอกนะครับว่าถ้ากราฟมันเป็นโมเมนตัมในในกราฟ day เนี่ยมันเป็นลักษณะ ของ โทษนะฮะ ของเอ่อการที่สัญญาณเนี่ยนะครับ สัญญาณ สัญญาณมันมีอ่ะ มันมีการกลับตัวก็จริงนะครับแต่ว่าโมเมนตัม อาร์ เอส ไอ เนี่ยมันมันพุ่งขึ้นนะครับ นะครับอันนี้อันนี้ลงนะครับ Awesome Oscillator ลงนะครับ ตัวเส้นค่าเฉลี่ยเนี่ยยังมีทิศทางลงอยู่แต่ว่า ตัว อาร์ เอส ไอ นะครับก็พุ่งพุ่งทะยานขึ้นเนี่ยนะครับมันจะเป็นภาพของการที่ ค่อนข้างที่จะ sideway หรือมีการชะลอตัวนะครับในในภาพในภาพใหญ่แต่ในภาพย่อยเนี่ยนะครับมัน มันขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ต้องเฝ้าระวัง นะครับก็ต้องเฝ้าระวังกัน เนี่ยในในในกราฟสี่ชั่วโมงมันมีการ มันมีการกลับตัวอย่างชัดเจนนะครับ ในกราฟสี่ชั่วโมงเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าแนะนำนะครับถ้าสำหรับสำหรับคนที่เล่นสั้น นะครับเราก็จะ เล่นสั้นภายในกรอบ เล่นสั้นภายในกรอบ นะครับ หรือถ้าเป็นไปได้นะครับสำหรับวันนี้เนี่ยนะครับ เราก็จะ เฝ้าดูตลาดดีกว่านะครับ เฝ้าดูตลาดดีกว่า โซนที่ ราคามันจะไปถึงนะครับ นะครับ คาดว่านะครับคาดว่า นะครับก็จะเป็น เนี่ยตั้งแต่จะเป็นช่วงประมาณเนี้ย ที่ราคาจะไปถึง นี่ครับ อยู่ราวๆแถวๆครับสวิงอยู่ราวๆแถวๆนะครับ หรืออาจจะไปถึง อ่าตั้งแต่โทษทีนะครับตั้งแต่เอ่อ ศูนย์จุดศูนย์ เอ้ยโทษที ศูนย์จุดสอง สามสาม นะครับ ศูนย์จุดสอง สี่ นะครับผมอาจจะนะครับ อ่า ศูนย์จุดสองสี่สี่ เนี่ยครับก็เป็นช่วงที่อาจจะไปถึงครับเพราะว่าในกราฟรายสี่ชั่วโมงเนี่ยนะครับมันมีสัญญาณการกลับตัวที่ชัดเจนมากเหลือเกินนะครับผม นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับ คนที่ คนที่จะ เล่นสั้นเนี่ยก็ต้องระมัดระวังกันนิดนึงนะครับผม คือโดยดู ดูดูนะครับถ้า ถ้าคนที่เล่นสั้นนะครับ ขา spot เนี่ยนะฮะ ขา spot แนะนำว่าถ้าถ้าท่านจะเล่นนะครับ ท่านท่านเล่นอยู่ในกรอบนี้ดีกว่า นะครับ ในกรอบในโซน Fibo นี้เลยนะครับของของเมื่อวานเลยนะครับในกรอบสีเหลืองนี้ดีกว่าเดี๋ยวผมจะ มันมันหลายเหลืองนะครับเดี๋ยวท่านจะสับสน อ๋อแดงนะครับ อืม โอเค นะครับมีแดง นะครับ โซนนี้เราจะไม่พูดถึงละนะครับมันเป็นของเมื่อวานละ ครับ เราจะไม่พูดถึงละ ครับ คือมันก็เป็น มันก็ยัง sideway swing อยู่ในช่วงนี้ได้นะครับอยู่ในโซนเมื่อกี้ที่ผมลบไปได้นะ โอเค ครับ ในกรอบสีเขียวนะครับ นะครับ ก็ จะเห็นได้ว่า ท่านที่เล่นสั้นเนี่ยสปอตนะครับ ท่าน ต้องรอ ต้องรอถ้า ราคาเนี่ยมันไม่สามารถที่จะ กลับเข้ามาสู่ โซนฟิโบที่ผมวางไว้ แต่ของวันก่อนนะครับหรือในโซนกรอบสีเขียวเนี่ยครับ นะครับ นะก็ ท่านอย่าเพิ่งเปิด ท่านอย่าเพิ่งเปิดโอกาสที่ โอกาสที่ราคาครับ มัน จะจะหลุดไปที่ ศูนย์จุดหนึ่งแปด นะครับ มันก็ยังพอมีอยู่ครับมันก็ยังพอมีอยู่เพราะว่าโมเมนตัมโมเมนตัมโดยรวมกราฟ day เนี่ยยังยังคงยังคงสวิงขึ้นได้ นะครับ ไม่โทษทียังคงสวิงลงมาได้นะครับแต่ว่าก็ต้องรอนะครับ ต้องรออย่างเดียวนะครับต้องรออย่างเดียว คนที่เล่นขา sell นะครับ เล่นขา sell เนี่ยก็คือตามตาม ตามโซนกรอบสีแดงที่ผม mark ไว้นะครับ ครับ ศูนย์จุด สองสามสาม ครับจนถึง จุด สองสี่ นะครับผม ตามกรอบนี้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับมันก็ เป็นการเล่นตามกรอบ นะครับ เป็นการเล่นตามกรอบซึ่ง เออ ถ้าท่าน ถ้าท่าน ยังไงล่ะถ้าท่าน ไม่พร้อม ไม่พร้อมนะครับวันนี้ก็รอดูไปก่อนนะครับแนะนำให้รอดูไปก่อนเพราะว่า มันก็ชะลอตัวมา สักระยะหนึ่งแล้วล่ะนะครับตั้งแต่ช่วง ตั้งแต่ช่วงของวันที่หกนะครับ นะฮะก็ยังไม่ไปไหนก็คงต้อง เปลี่ยนความคิดใหม่ นะครับรอดู รอดูทิศทางนิดนึงนะครับ เนี่ย ครับ ก็เอ่อ ว่ามันจะมี การกลับตัวหรืออย่างไรนะครับหรือว่าจะเป็นการขึ้นที่ ไปต่อนะฮะ เออ เนี่ยครับ เนี่ยฮะ ถ้าเบรก นะครับ ถ้าเบรกเส้นเทรนออกมาได้เนี่ยนะครับ นะฮะก็คือ ลง นะครับ ลงนะครับ นะฮะ ถ้าสามารถที่จะ ขึ้นไปนะครับ นะฮะแล้ว ลงมาเบรกเส้นเทรนสีแดงเนี้ยนะครับก็คือลงต่อ แน่นอนนะครับก็คือลงต่อแน่นอน นะครับแต่ถ้าไม่สามารถที่จะเบรกได้เนี่ย เราก็คงต้องมาทบทวนกันแล้วว่า เออตกลงเนี่ยนะครับ มัน มันจะยังไงต่อนะครับนะครับ มันจะขึ้นหรือมันจะลงนะครับผมนะครับแต่ถ้าเกิดมันมันไม่เบรกเนี่ย มันก็แน่นอนนะครับ คือถ้าตาม ตามทฤษตามทฤษฎีดาวเนี่ย ถ้ามันลงนะครับอ่าสมมติว่า อ่า อ่ามันยกไฮก่อนยกไฮ ยกไฮนะครับ อ่าปึ๊บเดี๋ยวผมค่อยแก้สีอีกที ลงมา test แล้วยก test ยก อย่างเงี้ยคือ ยังไงก็ขึ้นนะครับ ยังไงก็เป็นภาพขาขึ้นแน่นอน นะครับ สีอะไรดีอะสีเขียว นะครับ เนี่ยฮะ ถ้าถ้าทิศทางไปไปตามสีเขียวคือยังไงก็ขึ้นนะครับ แล้วยิ่งถ้าถ้าเบรก เบรกใน ในเอ่อโซนแนวต้านที่ผมให้ไว้เนี่ยนะครับที่ เนี่ยครับ ศูนย์จุดศูนย์ เออโทษที ศูนย์จุดสองสาม นะครับ ศูนย์จุดสองสี่ ก็แน่ชัดเหลือเกินนะครับก็แน่ชัดเหลือเกินว่า คงจะมีภาพการ กลับตัวให้ได้เห็นบ้างในกราฟ ในกราฟรายวันนะครับหรืออาจจะยังไม่เกิดขึ้นก็ได้นะครับอาจจะไป อยู่ที่รายสี่ชั่วโมงแต่รายสี่ชั่วโมงเนี่ยแน่นอนนะครับ แน่นอน ครับ ก็ขอให้ระมัดระวังแล้วกันนะครับเพราะว่าใน ในช่วงทำก็ คือสัญญาณสี่ชั่วโมงเนี่ยมันมีการ ตัดแล้วก็จริงนะครับตัดแล้วก็จริงแต่ว่าทิศทางเส้นค่าเฉลี่ยยังคง ยังคงไม่เป็นแนวระนาบนะครับ นะครับ ถ้ามีการ ชะลอตัวเป็นแนวระนาบแล้วมีเส้นค่าเฉลี่ย อาร์ เอส ไอ เนี่ยมันมีการที่จะ พุ่งขึ้นสอดคล้องกับ อาร์ เอส ไอ นะครับเหมือนอย่างลักษณะไหนเหมือนอย่างลักษณะไหนเหมือนอย่างลักษณะของ เดี๋ยวผมหาให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมหาให้ดูอ่าเหมือนกับ ช่วงนี้ฮะ ช่วงนี้ฮะ ถ้ามันเป็นลักษณะเหมือนประมาณนี้ครับ มันก็น่าคิดแล้วล่ะ นะครับ เอ่อ นะครับ เหมือนเหมือนอย่างช่วงนี้นะครับมันก็น่าคิดแล้วล่ะนะครับ จะเห็นได้ว่าตัว อาร์ เอส ไอ นะครับ อาร์ เอส ไอ พุ่งขึ้นใช่ไหมครับ นะครับแล้วก็ทิศทางของ ตัว ตัวเส้นค่าเฉลี่ยเนี่ยมันก็ทำไมครับ มีแนวโน้มทิศทางที่จะถีบตัว พุ่งขึ้นด้วยเช่นกันเป็น ตัวที่จะ confirm นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับภาพการ เป็นกรอบ กรอบแคบๆกรอบสั้นๆนะครับ นะฮะคือ ถ้ามีอยู่สองแนวทางนะครับ ให้แนะนำให้ท่านเล่นในกรอบสั้นจะปลอดภัย นะครับแต่ถ้าเบรก ออกไป เหนือกว่า นะครับถ้าถ้าท่าน ถ้าท่านเล่น sell แล้วมันเบรกออกไปเหนือกว่าที่ผมบอกก็ไม่ควรนะครับหรือถ้าท่านเล่น buy นะครับแล้วมันมันเบรกออกไปต่ำกว่า จุดที่ผมบอกก็ไม่ควรนะครับ นะฮะก็ไม่ควรถ้าต่ำกว่า ถ้า buy นะครับต่ำกว่า ศูนย์จุด สองหนึ่ง นะครับ ก็ไม่ควรละท่านท่านคัดออกออกก่อนดีกว่านะครับจะปลอดภัยนะฮะ นะครับเพราะในในสี่ชั่วโมงเนี่ยก็ คือตอนนี้มันยังขึ้นอยู่นะครับ นะฮะมันก็อาจจะมีการ สวิงขึ้นไปได้สักพักหนึ่งนะครับก็ยังไม่แน่ใจว่า จะเป็นในรูปแบบของทิศทางไหนนะครับจะเป็นในรูปแบบของทิศทางในเส้นสีเขียวหรือว่า สีขาวนี้นะครับ นะครับ มันมีความเป็นไปได้ณตอนนี้นะครับผม ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการเล่นสวิงกรอบแคบเนี่ยนะครับ ก็ จะปลอดภัยกว่า นะครับหรือถ้าปลอดภัยมากที่สุดก็คือวันนี้ เราจะ ไม่ทำอะไรเลย เฝ้าดูพฤติกรรมอย่างเดียวรอให้มันเฉลย นะครับ ไปยังทิศทางใดทิศทางหนึ่งอย่างแน่ชัดเราถึงจะ เทรดนะครับแต่สำหรับท่านที่ run position run position short นะครับ ถ้าท่าน short เนี่ยตั้งแต่ตั้งแต่วันวันที่หนึ่งวันที่สามสิบเอ็ดมาครับ ท่านก็ยัง ยังคงต่อไปได้นะครับแต่ก็ให้แนวว่า นะครับแต่ก็ให้แนว แนวว่าถ้าสมมติว่า เอ่อ position ที่ท่านรันไว้เนี่ยนะครับ ก่อน ก่อนวันที่ห้าแล้วกันนะครับก่อนวันที่ห้าถ้ามัน เอ่อ อยู่อยู่ในเนี่ยอยู่ในโซนเนี่ยนะครับ นะฮะอยู่ในโซนเนี่ย ถ้าเบรกออกมาท่านสามารถปิดได้ ในในระหว่างโซน นะครับหรือในโซนสีเขียวเนี่ยท่านปิดได้เลย นะครับ แต่สมมุติว่าถ้ามันมีการกลับขึ้นไปนะครับไปยืนอยู่เหนือ ศูนย์จุด สองสี่สี่ เนี่ย ท่านปิด นะครับท่านปิดเพื่อรอดูสถานการณ์ นะครับ แล้วถ้ามันมันมันลงต่อก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน นะครับ โอเคครับ ก็เป็นประมาณนี้ลักษณะนะครับ สรุปนะครับนะครับ คนที่เล่น spot นะครับในสายลงทุนนะครับ วันนี้คงต้องรอ รอไปก่อนครับผมสำหรับท่านที่ เล่นเล่นสั้น spot future ขา buy ขา long นะครับ แล้วก็ขา sell เนี่ยก็ให้เล่นภายในกรอบ ที่ผมวางไว้นะครับ หรือถ้า safe safe วันนี้ก็คือเราจะใช้กลยุทธ์ wait and see ก็คือเราจะ รอดู เราจะไม่เทรดครับ เราจะรอดูสถานการณ์ว่ามันจะออกหัวออกก้อยอย่างไรครับ แล้วเดี๋ยวค่อยมา วางแผนในการเทรดอีกทีนะครับผมในวันถัดไปครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ คงจะเป็นประโยชน์ไม่บ้างก็น้อยนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับกดกระดิ่งเพื่อที่จะ ไม่พลาดการเทรดในทุกๆวันนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ผมนะครับ แล้วก็ช่อง Crypto Technical ก็ขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ